ฉะนั้น เมื่อเราคิดถึงอย่างนี้แล้วบ้านี้ เราจะดึงตัวเราออกมาไหมจากอบายภูมิทั้งสี่ เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราดึงตัวมาเราก็มาตั้งใจปฏิบัติจริงๆจังๆกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะทำเล่นนะ คือทำต้องทำจริงๆจังๆอย่างมากก็ตายแล้วมันล้ม ถ้ามันยังเดินได้อยู่นี่คือไม่ตาย ยังมีลมหายใจอยู่นี่ก็ไม่ตาย ถ้ายังมีความปวดความเมื่อยอยู่นี่ไม่ตาย ถ้ามีความหิวความกระหายอยู่ก็ไม่ตาย ไอ้คนที่ตายตายกันนั่นเขาไม่หิวไม่กระหายนะไปดูสิ อย่างโรงพยาบาลไปดูที่แบบ ลองเอาข้าวของไปให้คนที่เรารู้จักมักคุ้น ลุงกินอันนี้สิป้ากินอันนี้สิ มีแต่มองหน้าเราเรียกว่าไม่พอใจเลยจะบังคับให้กินนั่น ก็คือคนไม่หิวนั่นคนที่ตาย ฉะนั้นเรายังหิวอยู่ยังง่วงเหงาเฮานอนอยู่นี่ก็ไม่ใช่ตาย ยังมีความรู้สึกนึกคิดพวกนี้อยู่ไม่ตาย เวทนายังมีอยู่นี้ก็ไม่ตายถ้าไม่มีเวทนาแล้วอาจจะตายแน่นอน ฉะนั้นเมื่อเราทบทวนดูทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอย่างนี้ เราจะทำจริงไหมแบบนี้ ธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าประกาศไว้แล้ว ทำกรรมฐานก็มี อย่างพวกพระนี่ก็เรียนมาจากอุปชาเหมือนกัน พระอุปชาสอนเกสาโลมานาขาทันตาตาโจ ตาโจทันตานาคาโลมาเกสา เราก็เรียนกรรมฐานข้อเดียวกันมา เมื่อเราเรียนกรรมฐานข้อเดียวกันมานี่ พวก ญาติโยมทั้งหลายนี่ มีความสำนึกไหมว่ามีผมขนเล็บฟันหนัง พวกเราจะพิจารณาตามได้ไหม ถ้าหากพวกเราพิจารณาตามไม่ได้ ไม่สำนึกเอาเลยว่ามีผมขนเล็บฟันหนัง อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งยกให้ไป แต่ถ้าหากยังทนุถนอมมันอย่าง เสียเงินเสียทองให้กับมันเท่าไหร่ ผมขนเล็บฟันหนัง เขามาตั้งห้างตั้งอะไรใส่บนศีรษะของเรา บนหนังของเราสบู่สเบอร์นั่นเขาตั้งห้างใส่แล้ว มีห้าง สระผมมีห้างทำผมมีห้างเสริมสวย เสริมมันไปถึงไหนแล้วมันจะสวยเหรอ ก็คืออสุภะ ลองมาพิจารณาเป็นอสุภะดูที มาเห็นผมมันไม่งามขนมันไม่งามเล็บมันไม่งามหนังมันไม่งาม เอาอย่างบัณฑิตสามเณร ที่ท่านเกิดในเมืองราชคฤห์ เป็นเด็กที่เกิดในเมืองราชคฤห์อายุเจ็ดปี แล้วท่านก็เที่ยวประกาศไปทั่วเมืองราชคฤห์ ว่าใครก็ตาม ที่มาบอกกรรมฐานให้หม่อมฉันนี่หม่อมฉันอยากเรียนกรรมฐาน ดูศรัทธาของท่านที่ว่า ก่อนจะมาสอนกรรมฐานให้นี่พนันกันก่อนได้ จะให้หม่อมฉันไปกระโดด เขาทิ้งโจร ที่เมืองราชคฤห์ก็ได้ หรือจะให้เอาศีรษะฝนกับกำแพงเมืองราชคฤห์ ให้เหลือแต่คอแล้วก็ถึงมาฟังก็ได้ ยังคิดดูที่ว่า หรือจะให้เอาฝ่าเท้าฝน กับกำแพงเมืองราชคฤห์ทั้งสองขานี่ให้มันเหลือตั้งแต่เอว แล้วก็ถึงมาฟังกรรมฐานก็ได้ เที่ยวประกาศไปทั่วเมืองราชคฤห์ ไม่มีใครสอนกรรมฐานให้ สุดท้ายมา ก็เที่ยวประกาศเข้าไปในวัดเวฬุวันที่พระเจ้ายังทรง ประทับอยู่ พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรก็อยู่ในที่ตรงนั้น พอประกาศไปผ่านหน้ากุฏิพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็ถามว่าหนูเธอพูดอะไร โอ้หม่อมฉันอยากเรียนกรรมฐาน แต่หม่อมฉันประกาศมานี่เป็นปีๆแล้วไม่มีใครสอนกรรมฐานให้หม่อมฉันเลย เพราะหม่อมฉันนี่อยากมีศรัทธาอยากเรียนกรรมฐาน เพราะฉะนั้นมานี่หนูเดี๋ยวเราจะเรียนสอนกรรมฐานให้ เอาเอาน้ำใส่ผม เอา ฟอกใส่ ใส่หัวแล้วก็ให้พระเณรไปโกนหัวให้ หรือพระสารีบุตรโกนหัวเองไม่รู้จำไม่ได้ แต่แค่โกนหัวไปข้างเดียว ก็เห็นผมตัวเองตกลงไปในดิน เออเมื่อก่อนผมนี่มันมี พิษมีสงมากมาย ว่าเป็นของสะอาดสะโอ แต่พอมันตกลงไปในดินแล้วไม่เห็นมันมีอะไรเลย นี่แหละมั้งที่ว่ากรรมฐาน พอพิจารณาถึงผมอย่างเดียวแค่นั้นน่ะ โกนหัวก็ได้ครึ่งเดียว จิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค สามารถ ทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้นไปได้ทั้ง สังโยชน์ทั้งสิบข้อ นั่นเห็นไหม ถึงได้เรียกว่าบัณฑิตสามเณร